สวัสดีครับนักเรียนนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับครูก็จะได้มาทบทวนนะครับทบทวนให้เราในเรื่องของ ความสัมพันธ์อาเซียนเนาะเพราะว่า เรายังไม่ได้ทำ ในแบบฝึกหัดนะครับ ฉะนั้นวันนี้ครูจะมาทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ของ อาเซียนแล้วก็ จะให้เราทำงานลงในสมุดในลงในแบบฝึกหัดของเราด้วย นะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับเรื่องความสัมพันธ์อาเซียนแต่ว่าวันนี้ ต้องต้องมาทบทวนใหม่เพื่อที่เราจะทำงานในแบบฝึกหัดเนาะ ความสัมพันธ์อาเซียนนะครับก็คือความสัมพันธ์ใน กลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็คือประเทศไทยลาว เวียดนามนะครับมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียพม่า นะครับ แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ จะเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของ อ่าด้านเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจแล้วก็ วัฒนธรรมนะครับที่มี ความหลากหลายนะครับซึ่งประเทศที่ครูกล่าวมาเนี่ยนะครับก็เป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่ม ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะ สำหรับความเป็นมาของอาเซียนนะครับ อา อาเซียนนะครับมีชื่อเต็มๆว่า สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงเฉียงใต้นะครับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่แปดสิงหานะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบนะครับก่อตั้งขึ้นที่กรุงเทพมหานครนะครับก็คือในประเทศไทยของเรานี่แหละ โดยการลงนามปฏิญญาสมาคมนะครับแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือปฏิญญากรุงเทพนะครับ โดยเขาก็มีวัตถุประสงค์ในการต่อก่อตั้งสมาคมอาเซียนเนี่ยขึ้นมานะครับ ก็คือหนึ่ง เพื่อที่จะเร่ง ความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและก็พัฒนาทางด้านสังคมแล้วก็วัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคก็คือ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละนะครับ สามนะครับส่งเสริมและช่วยเหลือซึ่งกันและกันในด้านเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรมวิชาการวิทยาศาสตร์แล้วก็การบริหารนะครับสำหรับข้อ สี่ ก็จะเป็นการจัดให้มีความช่วยเหลือในรูปแบบของ การอำนวยความสะดวกนะครับ ห้า ก็คืออ่าร่วมมือและศึกษาปัญหาด้านการค้าระหว่างประเทศเกี่ยวกับโภคภัณฑ์และการขนส่งและการยกระดับ การครองชีพของประชาชนนะครับ แล้วก็ หกนะครับส่งเสริมการศึกษาเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือ อ่ะในช่วงที่เริ่มเปิดอาเซียนใหม่ๆนะครับเราได้มีการ เพิ่มวิชาขึ้นมานะครับสำหรับประเทศไทยเรา มีการเพิ่มวิชาขึ้นมาวิชาหนึ่งก็คือวิชาอาเซียนศึกษา นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยวิชานี้ก็ได้รับความนิยมน้อยลงนะครับ สำหรับวิชาอาเซียนศึกษาเนี่ยจะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับ วัฒนธรรมแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศในกลุ่มอาเซียน ก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเรา มีประเทศ กัมพูชา พม่าลาวเวียดนาม มาเลเซียสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย นะครับก็คือเราจะไปศึกษาว่าประเทศนี้เขามีวัฒนธรรมในการ ทักทายกันอย่างไรนะครับในวิชาอาเซียนศึกษาเนาะแล้วก็มีการกล่าวทักทายของแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันอย่างไรมีการแต่งกายประจำชาติมีความแตกต่างกันอย่างไรหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ เราก็น่าจะเคยได้เรียนนะครับในเรื่องของ อาเซียนศึกษาเนาะก็คือมันจะอยู่ในความเป็นมาข้อที่หกนี่แหละก็คือในวัตถุประสงค์ของเขาก็คือการส่งเสริมการศึกษาเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ข้อเจ็ด ทำรงความร่วมมืออย่างใกล้ชิดนะครับกับองค์กรระหว่างประเทศและก็ ระดับภูมิภาคในการแสวงหาลู่ทางเพื่อให้เกิดความร่วมมืออย่างใกล้ชิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการสร้างความร่วมมือ อย่างใกล้ชิดระหว่างประเทศและในระดับภูมิภาคก็คือเขาจะยกให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นกลุ่มเศรษฐกิจกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับก็คือ อ่า อ่าเขาจะเรียกกลุ่มนี้ว่าสมาคม อา อาเซียนใช่ไหมครับเพื่อที่จะ ตั้งขึ้นมาเป็นเขตการค้าเสรีแล้วก็มีการ ใช้แรงงานนะครับในประเทศต่างๆที่มีการขนถ่ายแรงงานที่เสรีมากขึ้นเพื่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็เพื่อพัฒนา ศักยภาพของ ประชาชนในแต่ละประเทศด้วยนะครับ แล้วก็เรามาดูอันนี้สำคัญนะครับก็คือ สมาชิกในปัจจุบันของอาเซียนนะครับ อาเซียนณปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สิบประเทศด้วยกัน นะครับมีอยู่สิบประเทศด้วยกันเนาะ แต่ว่าเมื่อแรกก่อตั้งนะครับเมื่อแรกที่เริ่มก่อตั้ง สมาคมอาเซียนเนี่ยครับในช่วงแรกก็จะมีแค่ห้าประเทศนะครับที่เป็น ประเทศเริ่มก่อตั้งเนาะก็จะมี อินโดนีเซียนะครับมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์และไทยนะครับ สมมุติว่า ถ้าครูถามว่า ในระยะก่อตั้งหรือในการก่อตั้ง สมาคมอาเซียนเนี่ยนะครับ ในระยะแรกมีกี่ประเทศในการร่วมกันก่อตั้งให้นักเรียนตอบว่าห้าประเทศนะครับ ในระยะแรกในการก่อตั้งมีห้าประเทศนะครับก็คืออินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์และ ไทยนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้น กลุ่มอาเซียนได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับจึงทำให้เกิดแรงจูงใจให้ประเทศอื่นๆในภูมิภาค นะครับ ก็คือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละนะครับก็คือเข้ามาเป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นได้แก่ บรูไนนะครับ เวียดนามลาวแล้วก็เมียนมาแล้วก็กัมพูชา เพิ่มเข้ามาทีหลังอีกห้าประเทศนะครับก็คือประเทศบรูไนเวียดนามลาวเมียนมาแล้วก็กัมพูชานะครับ ทำให้สมาคมอาเซียนเนี่ยนะครับมีสมาชิก ทั้งหมดสิบประเทศ นะครับ ก็มีประเทศอะไรบ้างก็มีอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทย บรูไนเวียดนามลาวแล้วก็เมียนมาแล้วก็กัมพูชานะครับรวมทั้งหมดเป็น สิบประเทศนะครับ แล้วก็ตรงนี้เรามาดูนะครับเรามาดูว่า แผนที่ที่เขาแสดงนะครับแผนที่ที่แสดง พื้นที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะไม่รู้ว่านักเรียนจะมองเห็นหรือเปล่ามัน ค่อนข้างเล็กไปหน่อยนึงเนาะ ในแผนที่นี้นะครับจะแสดงนะครับกลุ่มของ ประเทศที่เป็นสมาชิกของอาเซียนนะครับ ก็จะมี ประเทศไทยอ่ะพอถึงตอนนี้เราสามารถเปิดแบบฝึกหัดเราไปได้นะครับในหน้าที่ ยี่สิบสาม นะครับครูจะให้เราทำในวันนี้แหละยี่สิบสองกับยี่สิบสามเนาะ ถ้าเราเราดูมาถึงตรงนี้แล้วเราเปิดไปดูเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาจะมีแผนที่ให้เราแล้วก็ให้เรา เติมนะครับเติมว่าที่เขาโยงมาตรง นี้หรือว่าตรงนี้มันเป็นของประเทศอะไรนะครับ อ่ะก็จะมีประเทศเมียนมาเนาะไล่จากข้างบนขึ้นลงมาก่อนนะครับ เมียนมานะครับ ก็เป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ใน สมาคมอาเซียนนะครับซึ่ง ประเทศเมียนมา ยังไม่ใช่ประเทศที่เข้าร่วมก่อตั้งในระยะแรกนะครับเป็นประเทศที่เข้ามาสมทบในภายหลัง นะครับ แล้วก็ประเทศถัดมาก็คือประเทศลาว นะครับสองประเทศนี้มีอาณาเขตติดกับไทยนะพม่ากับเมียนมากับลาวนะครับ ประเทศถัดมาก็คือประเทศกัมพูชา นะครับ แล้วก็เวียดนาม นะครับ เวียดนามจะไม่มีพื้นที่ติดกับประเทศไทยนะครับจะติดแค่กับกัมพูชาแล้วก็ ลาวนะครับ แล้วก็ประเทศไทยนะครับที่เป็นสีเขียว แล้วก็มาเลเซียนะครับ ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่เป็นประเทศเริ่มแรกในการ เริ่มก่อตั้งนะครับสมาคมอาเซียนนะครับ กับมาเลเซียก็จะเป็นกลุ่มแรกๆนะครับที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกของอาเซียน นะครับแล้วก็สิงคโปร์ สิงคโปร์จะเล็กหน่อยนะครับเล็กมากเลยเพราะว่า สิงคโปร์เป็นประเทศที่เป็น เหมือนเกาะนะครับเกาะเล็กๆจะอยู่ติ่งตรงท้ายของ มาเลเซียนะครับแต่มาเลเซียก็มีสองฝั่งนะครับมีสองฝั่งนะ มีตรงเมืองหลวงกัวลาลัมเปอร์นะครับแล้วก็อีกเมืองหนึ่งที่อยู่บนเกาะของ อินโดนีเซียนะครับ แล้วก็บรูไนนะบรูไนนะครับบรูไนจะเป็น ประเทศเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ติดกับมาเลเซียนะครับซึ่งบรูไนก็เหมือนกับสิงคโปร์เลยนะครับเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็อินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียจะเป็นประเทศที่มี เป็นเกาะใหญ่ๆนะครับก็คือ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็นี่แถบสีเหลืองนะครับสีเหลืองจะเป็นประเทศของ อินโดนีเซียทั้งหมดเลยแล้วก็ด้านบนตรงนี้เป็นฟิลิปปินส์นะครับ ถ้าเราจะถ้าเราจะแยกว่าประเทศไหนเป็นประเทศที่ร่วมก่อตั้งสมาคมอาเซียนในช่วงแรกนะครับ ประเทศที่ร่วมก่อตั้งก็จะมีไทยนะครับที่ร่วมก่อตั้งอาเซียนใน ระยะแรกนะครับมีไทย มาเลเซีย สิงคโปร์นะครับอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ห้าประเทศเนาะ แต่ว่า ประเทศที่เข้ามาสมทบทีหลังนะครับเข้ามาสมทบทีหลังก็จะมีประเทศ เมียนมานะครับลาวกัมพูชาเวียดนามแล้วก็บรูไน นะครับให้เราจำไว้นะว่า ในระยะ เริ่มต้นในการก่อตั้งอาเซียนมีประเทศอะไรบ้างก็มีไทย มาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแล้วก็สิงคโปร์ที่เล็กๆตรงนี้เนาะ จำเราระวังเราสับสนนะครับระหว่างมาเลเซียกับสิงคโปร์เพราะว่า สิงคโปร์มันจะเป็นประเทศที่เล็กๆติ่งเดียวนิดเดียวนะครับอยู่ตรง มาเลเซียแล้วก็บรูไนเหมือนกันนะครับบรูไนก็อยู่ เล็กๆเหมือนกันอยู่ตรงมาเลเซีย ในฝั่งตะวันออกนะครับ โอเคนะครับเราน่าจะจำได้แล้วเนาะประเทศไหนที่ เข้าร่วมในการก่อตั้งอาเซียนในระยะแรกแล้วก็ระยะหลัง นะครับแต่ว่า ครูเสริมให้อีกนิดนึงนะครับ ใน ในประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีสิบเอ็ดประเทศด้วยกันนะครับแต่ว่าสิบประเทศนี้จะเป็นประเทศที่เข้าร่วมในสมาคมแล้วก็จะมีหนึ่งผู้สังเกตการณ์นะครับ หนึ่งผู้สังเกตการณ์ในสมาคมอาเซียนก็คือติมอร์เลสเต นะครับจะเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ตรงนี้นะครับ ติมอร์เลสเตมีสถานะนะครับเป็นผู้สังเกตการณ์ใน สมาคมอาเซียนหรือว่าประชาคมอาเซียน นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะงานในวันนี้จะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม นะครับพอถึงตอนนี้เราลองเปิดไปดูหน้าที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม ของเรานะครับ หน้า ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม เนาะ อ่ายี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม นะครับ อ่าใน ในแบบฝึกหัดที่ สองนะครับในหน้าที่ ยี่สิบสอง เขาจะให้เราอ่านข่าวนะครับอ่านข่าวเกี่ยวกับอาเซียนนี่แหละนะครับแล้วก็ ให้เรา ตอบคำถามนะครับว่าจะเป็นข่าวการประกาศ แผนภูมิภาคสีเขียวนะครับก็คือความร่วมมือในอาเซียนนี่แหละที่เขาจะ พัฒนาให้อาเซียนเป็นภูมิภาคสีเขียวก็คือการที่มีป่าไม้และต้นไม้เพิ่มมากขึ้น นะครับเขาก็จะถามว่าข่าวนี้มีใจความสำคัญอย่างไร นะครับก็คือเป็นการที่อาเซียนประกาศที่จะ สร้างภูมิภาคนี้ให้เป็นสีเขียวหรือว่ามีพื้นที่ สีเขียวก็คือป่าไม้นี่แหละเพิ่มมากขึ้นนะครับ ข้อสองอาเซียนมีแผนสร้างภูมิภาคสีเขียวอย่างไรนะครับ อันนี้แผนของเขาก็คือมีการปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ดูแลป้องกันแนวปะการังนะครับ ใน ในพื้นที่คุ้มครองทางสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืน นะฮะ แล้วก็ อ่ะครูเฉลยให้สองข้อนะที่เหลือเราทำเองนะครับในหน้ายี่สิบสอง ข้อแรกก็คือการที่เรา อา อาเซียนได้ประกาศแนวทางในการที่จะสร้างภูมิภาคของอาเซียนนั้นเป็นสีเขียวเนาะให้เราอ่าน อ่านข่าวข้างบนก่อนเนาะในกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ แล้วก็เรามาดูในหน้าที่ หน้าที่ อ่ายี่สิบสามเนาะ เดี๋ยวหน้าที่ยี่สิบสามครูจะเลื่อนสไลด์ไปตรงแผนที่ให้เราดู ไปพร้อมๆกันนะ อ่ะ ในหน้าที่ ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับมันเขาจะถามนะครับให้เราเติมนะครับเติมชื่อประเทศลงไปนะครับให้ถูกต้อง นะครับ เราลองไล่จากแถบบนก่อนนะครับแถบบนที่เขาชี้ตรงกลางตรงนั้นก็คือ ประเทศอะไรเขาชี้ตรงนี้ใช่ไหม นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นประเทศไทยนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับแผนที่ที่ครูยกตัวอย่างมาจะเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยแผนที่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ ถัดมาถัดมาจากแถบบนตรงนี้เนาะในแบบฝึกหัดของเรา ถัดมาก็จะเป็นประเทศอะไรครับเขาชี้มาตรงนี้ใช่ไหม อ่าเขาชี้มาตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น อะไร อย่าเพิ่งตอบว่าเวียงจันทน์เนาะไม่ใช่เวียงจันทน์เป็นชื่อของ เมืองหลวงของประเทศลาวนะครับฉะนั้นถ้าเขาชี้มาตรงนี้ เราก็ต้องตอบว่าตรงนี้คือ ลาวหรือประเทศลาวเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าข้อและช่องที่สามนะครับก็เขาชี้มาตรง นี้ใช่ไหมฮานอยตรงนี้คือฮานอยเนาะฮานอยก็เป็นเมืองหลวงของเวียดนามนะครับถ้าเขาชี้มาตรงนี้ก็แสดงว่าตรงนี้เป็นประเทศเวียดนามใช่ไหม อ่ะเราลองมาดูมุมฝั่งนี้ของแผนที่เราเนาะฝั่งนี้นะ ถ้าเราหันหน้าเข้าหาจอจะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือเนาะซ้ายมือครู นะครับมันจะอยู่ซ้ายมือครู นะครับฝั่งนี้นะครับด้านบนเลยเขาชี้มาตรง นี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือประเทศกัมพูชา นะครับ ตรงพนมเปญเนี่ยเขาจะชี้มาตรงพนมเปญพนมเปญก็คือเมืองหลวงของกัมพูชาเนาะ แล้วก็ถัดลงมานะครับถัดลงมาจากไอ้ตรงข้างบนสุดเนี่ยนะครับถัดลงมาก็เขาก็จะชี้มาตรง หมู่เกาะตรงนี้ มะนิลานะครับ มะนิลาไม่ใช่ชื่อประเทศนะครับแต่เป็นชื่อเมืองหลวงของฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์จะเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะครับ เหมือนกับอินโดนีเซียเลยนะฮะ แล้วก็ถัดลงมานะครับถัดลงมาตรงนี้นะแถบนี้นะแถบซ้ายมือของครูเนี่ยในแบบฝึกหัดของเราเราดูไปด้วยนะครับ อ่าถัดมาเขาชี้มาตรง นี้ นะครับตรงนี้ไม่ใช่มาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซียนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นประเทศบรูไนนะครับบรูไนนะจะเป็นประเทศเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดลงมาอีกนะครับถัดลงมาเขาจะชี้ลงมาตรงนี้ จุดดำๆตรงนี้จะเป็นสิงคโปร์ นะครับสิงคโปร์เมืองหลวงชื่อสิงคโปร์เหมือนกันนะครับเพราะว่าประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศขนาดเล็กนะครับ น่าจะเล็กเล็กมากที่สุดนะครับใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ในแถบล่างนะครับในในแบบฝึกหัดของเราเราดูแผนที่ในแถบล่างเนาะ แถบล่างอ่าไล่จาก อ่าซ้ายไปขวาเนาะไล่จากซ้ายตรงนี้มาตรงนี้ของเรานะครับ อ่าเขาชี้มาตรง นี้ใช่ไหม อ่าในแถบล่างตรงนี้ก็คือ เมียนมานะครับหรือพม่าเมืองหลวงของเมียนมาณปัจจุบันก็คือเมือง เนปิดอร์นะครับย้ายจากย่างกุ้งมาแล้วเนาะแต่ก่อนจะเป็นอ่าย่างกุ้งใช่ไหมแต่ปัจจุบันนะปัจจุบันเขาเพิ่งเปลี่ยนไปก็จะเป็นเมืองหลวงชื่อเนปิดอร์นะครับ แล้วก็ถัดมา ถัดมาอีกอันนึงนะครับเขาจะชี้มาตรงนี้ก็คือมาเลเซียและประเทศสุดท้ายนะครับ ประเทศสุดท้ายเป็นประเทศที่อ่าน่าจะมีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็คืออินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียนะประเทศสุดท้าย แล้วก็ให้เราตอบคำถามในข้อ สองจุดหนึ่ง ถึงข้อ สองจุดห้า ด้วยนะครับในหน้าที่ ยี่สิบสาม เนาะ อย่างเช่นเขาถามว่าในข้อ สองจุดหนึ่ง เนาะ สมาชิกผู้ก่อตั้งผู้ก่อตั้งนะผู้เริ่มก่อตั้งมีห้าประเทศด้วยกันที่ครูพูดไป เราจำได้ไหม อ่ะ น่าจะจำได้เนาะห้าประเทศ ที่ร่วมก่อตั้ง ก็จะมี ประเทศอะไรบ้างอ่ะ อ่ะแถบนี้ก็จะมีไทยนะครับ แถบนี้ยกเว้นบรูไน นะครับ ยกเว้นบรูไนนะตรงประเทศที่เป็นอ่า อ่าที่เป็นหมู่เกาะยกเว้นบรูไนนะครับแล้วก็ ประเทศที่เข้าร่วมในเริ่มแรกก็จะมีห้าประเทศด้วยกันนะครับถ้าเราจำไม่ได้เราย้อนไปดู นะครับเพราะว่าครูพูดย้ำหลายรอบมากว่าอ่ะห้าประเทศผู้ร่วมก่อตั้งมีประเทศอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข้อที่สองนะครับ สมาชิกที่เข้ามาภายหลังนะครับสมาชิกที่เข้ามาภายหลังครูก็พูดเหมือนกันนะครับว่า มีประเทศอะไรบ้างที่เข้ามาภายหลัง นะครับ ก็คืออ่ะห้าประเทศแรกเข้ามาก่อนแล้วก็อีกห้าประเทศหลังเข้ามานะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ ที่เหลือ ประเทศสมาชิกอาเซียนตั้งอยู่ในภูมิภาคใด ภูมิภาคทั้งหมดเนี้ยนะครับภูมิภาคทั้งหมดตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เขาจะเรียกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะตรงเนี้ย ทั้งหมดเลยนะครับก็คือพื้นที่ตั้งของสมาคมอาเซียนทั้งสิบประเทศนี่แหละนะครับเขาจะเรียกว่า ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ สองจุดสี่ นะครับ อ่า ความร่วมมือนะครับมีด้านใดบ้างก็มีทางด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็วัฒนธรรมนะครับสามด้านด้วยกันนะ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้า สองจุดห้า เนาะความร่วมมือดังกล่าวก่อให้เกิดผลอย่างไรนะครับ ความร่วมมือในประชาคมอาเซียนนะครับก็จะก่อให้เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมสังคมแล้วก็เศรษฐกิจนะครับ ซึ่ง จะเกิดขึ้นใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับ โอเคสำหรับชั่วโมงนี้ครูก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมทำงานแล้วก็ส่งครูวัดด้วยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวครูว่าจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะครับ มีสองช่องทางนะครับที่เราจะสามารถส่งงานได้ของครูวัดใน รายวิชาประวัติศาสตร์ของป หก เนาะ อันดับแรกนะครับเราสามารถส่งได้ใน ไลน์ครูเลย ก็คือแอดไลน์มาแล้วก็ถ่ายรูปงานแต่ละหน้านะครับที่เรา ยังไม่ส่งนะครับ ก็ถ่ายรูปมาแล้วก็ ส่งเป็นรูปภาพมาให้ครูเดี๋ยวครูจะตรวจแล้วครูจะส่งย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็ช่องทางที่สองนะครับ Google Classroom นะครับเขาจะมีแยกเป็นแต่ละห้องแล้วก็มีแต่ละวิชาให้เราส่งอยู่แล้วนะครับเราก็ถ่ายรูปเหมือนกันแล้วก็แนบเข้าไปใน Google Classroom แล้วก็ส่งครูนะครับสำหรับงานเนาะแล้วก็ แล้วก็ชั่วโมงหน้านะครับชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนเรื่องของ กฎบัตรอาเซียนนะครับแล้วก็ การเขตการค้าของอาเซียนว่าเขามี หลังจากที่เขารวมกลุ่มกันแล้วนะครับเขาจะมีการ พัฒนาทางด้านเศรษฐกิจในในด้านของเขตการค้าอย่างไรแล้วก็กฎบัตรอาเซียนตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับโอเค สำหรับชั่วโมงนี้นะครับครูก็ขอจบชั่วโมงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมส่งงานเนาะเพื่อที่จะให้ รู้ว่า เรายัง สนใจในรายวิชานี้อยู่แล้วก็ส่งงานนะครับ โอเคเจอกันชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ